สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในวิชาประวัติศาสตร์นะคะกับคุณครูโชติการสารพันธ์ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่18 มกราคม 2564 นะคะวันนี้ครูจะไม่ได้มาใส่เนื้อหาความรู้อะไรมากนะคะวันนี้ครูโชจะมาให้นักเรียนนั้นทำชิ้นงาน1ชิ้นในวิชาประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นชิ้นใหญ่นะคะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงและคะแนนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเป็นการรวบรวมอะไรเป็นการทำงานอะไรเดี๋ยวเราไปดูคำสั่งกันเลยละกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะคะเป็นการพูดซ้ำนะคะเนื้อหาซ้ำกับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วแต่วันนี้เราจะมาสร้างองค์ความรู้กันนักเรียนจะต้องมาตอบให้ได้นะคะนักเรียนจะต้องมาพูดให้ได้ในตัวชี้วัด2อันนะคะแล้วนักเรียนจะผ่านเนื้อหาตรงนี้ได้คะแนนเนื้อหาตรงนี้ไปนะคะนั่นก็คือตัวชี้วัดที่ป 4/1 อธิบายการตั้งหลักแหล่งนักเรียนจะต้องอธิบายได้เนาะว่ามนุษย์โบราณนะมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์นะคะเขามีพัฒนาการเป็นอย่างไรและนะคะตัวชี้วัดที่2ก็คือป 4/2 นักเรียนจะต้องบอกหลักฐานที่พบได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับชิ้นงานที่ว่านั้นคืออะไรนะคะให้นักเรียนวาดรูปนะคะหลักฐานสำคัญนั่นเองแต่ก่อนที่นักเรียนจะวาดได้นั้นนักเรียนจะต้องเลือกมาก่อนลูกนะเราเรียนด้วยกัน7แคว้นด้วยกันนะคะ7อาณาจักรด้วยกันเนาะเราจะต้องเลือกที่เราสนใจมา1เรื่อง1แคว้นนักเรียนเลือกมาเลย1แคว้นในใจนะคะว่านักเรียนสนใจแคว้นไหนจากนั้นวาดรูปหลักฐานของแคว้นนั้นพร้อมเขียนบรรยายความสำคัญของแคว้นนั้นด้วยข้อความที่สั้นๆไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะนะคะวาดรูปสวยๆระบายสีตกแต่งให้งามเลยค่ะนะคะถ้านักเรียนจะทำใส่สมุดก็ได้นะคะแต่ครูแนะนำว่าเวลาเราโชว์ผลงานน่ะถ้าเราวาดเล็กมากเราจะมองไม่เห็นฉะนั้นแนะนำให้ทำ2หน้าคู่เลยนะคะถ้าใครทำใส่สมุดหน้าหนึ่งวาดรูปหลักฐานอีกหน้าหนึ่งเขียนบรรยายก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะแต่อย่าลืมว่านี่ไงครูโชว์บอกคำชี้แจงไว้ว่าเห็น2บรรทัดสุดท้ายไหมจากนั้นให้ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆถ้านักเรียนวาดเล็กมากมันมองไม่เห็นมันไม่ดึงดูดลูกแต่ถ้าเราวาดปุ๊บแล้วเวลาเราโชว์ผลงานในคลิปอ่ะแล้วทุกคนมองเห็นงานของเราอ่ะนะคะมันดึงดูดใช่ไหมล่ะนะคะฉะนั้นวาดรูปใหญ่นิดนึงนะคะตกแต่งให้สวยงามนะคะเขียนบรรยายด้วยข้อความที่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายนะคะเราเน้นสีสันสวยงามและเน้นตอนนักเรียนอธิบายนั่นแหละว่านักเรียนจะพูดถึง สิ่งที่นักเรียนวาดมาอย่างไร คะแนนชิ้นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือคะแนนเต็ม 30 คะแนนนะคะ เอาละนักเรียนลองอ่านคำชี้แจงดูดีๆนะคะ แต่ถ้าใครทำใส่กระดาษ A4 นะคะก็ได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นงานที่ครูลองทำอุ๊ยเดี๋ยวนะครูโชว์ลองทำมา นักเรียนเห็นไหม นะคะครูโชว์เลือกวาด ของแคว้นตามพระลิงมานะคะไม่ค่อยเห็นเนาะเอาเป็นว่าให้นักเรียนไปสรรสร้างผลงานของนักเรียนเองนะคะอย่าลืมว่าอันดับแรกเลือกมา1แคว้นที่สนใจนะคะวาดรูปหลักฐานขึ้นมาเขียนบรรยายระบายสีตกแต่งให้สวยงามจากนั้นถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนำเสนอผลงานของนักเรียนว่าสิ่งที่นักเรียนวาดมานั้น คืออะไรอย่าลืมแนะนำตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะนำเสนอผลงานก็คือต้องบอกก่อนว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไรนะคะป.4 ทับอะไรนะคะสิ่งที่วาดมาคือภาพเกี่ยวกับอะไรนะคะ30 คะแนนจะเป็นของนักเรียนเลยค่ะ เอาละค่ะใครที่นึกไม่ออกนะว่าครูครับหลักฐานที่ครูพูดถึงให้วาดนี่มันคืออะไรหรอนะคะหลักฐานนะคะคือร่องรอยนะคะที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะเราเรียนไปแล้วเนาะหลักฐานที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรนะคะเพราะมันเป็นข้าวของสิ่งของเครื่องใช้เป็นโบราณสถานเป็นสถานที่นั่นเองนะคะและส่วนใหญ่เป็นหลักฐานชั้นต้นเป็นของจริงทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอันนี้ย้อนไปเรื่องตั้งแต่เทอมแรกเลยนะประเภทของหลักฐานทีนี้ภาพแรกเนี่ยจริงๆในหนังสือเรียนมีนะลูกในหนังสือเรียนเนี่ยจะอยู่ที่หน้า44นะคะไปจนถึงหน้า48ด้วยกันแต่ถ้าใครไม่มีหนังสือเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละหลักฐานกันเลยในคลิปนี้นะคะภาพแรกเป็นพระธรรมจักรศิลาคำว่าศิลาคำนี้คือคำว่าก้อนหินแปลว่าทำมาจากหินนั่นเองนะคะพระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบเป็นของแคว้นใดเป็นของอาณาจักรใด นักเรียนจะต้องมาบอกครูนะคะว่าเป็นของแคว้นหรืออาณาจักรใดนะคะก็คือทวารวดีนะคะ ต่อมาภาพที่2คือภาพพระปางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นของแคว้นเป็นหลักฐานสำคัญเป็นโบราณสถานสำคัญของแคว้นละโวหรืออาณาจักรละโวภาพต่อไปนะคะก็คือร่องรอยเมืองโบราณบ้านจาเละบางคนอาจจะบอกผมจะเลือกรูปนี้แหละวาดง่ายครูแต่นักเรียนดูดีๆนะมันก็ว่าไม่ได้ง่ายนะมันเป็นเหมือนกับซากปรักหักพังเนาะเป็นร่องรอยความโบราณนักเรียนก็ลองดูว่านักเรียนจะวาดแล้วออกมาเละหรือเละเหมือนชื่อไหมบ้านจาเละไม่รู้นะคะเอาล่ะร่องรอยเมืองโบราณบ้านจาเละเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดปัตตานีเป็นของแคว้นลังกาสุกะหรืออาณาจักรลังกาสุกะนะคะ ภาพต่อมาเป็นรูปหล่อลูกรูปหล่อก็คือเอามาปะหล่อนะคะด้วยเครื่องหล่อนะคะ มีแป้นพิมพ์นะคะเทโลหะลงไปก็คือสำริดนะคะก็ออกมาเป็นรูปหล่อสำริดนะคะบางคนอาจบอกรูปสวยอะครูรูปสวยไม่ใช่นะอ่ะรูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นเป็นของแคว้นศรีวิชัยนะคะหรืออาณาจักรศรีวิชัยซึ่งแคว้นหรืออาณาจักรนี้อยู่ที่ภาคใต้นะคะ ภาพต่อมาเป็นภาพพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นของแคว้นตามพระละลิงนะคะตามพระละลิงซึ่งตอนหลังเปลี่ยนชื่อด้วยนะเปลี่ยนมาเป็นชื่อแคว้นนครศรีธรรมราชซึ่งแคว้นนี้ก็สำคัญมากนะคะอยู่ที่ภาคใต้ของไทยต่อมาภาพต่อมานะคะเป็นพระธาตุพนมลูกพระธาตุพนมเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นเพียงแคว้นเดียวหรืออาณาจักรเดียวที่ตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะคะเป็นเพียงแคว้นหรืออาณาจักรเดียวที่ตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับแม่น้ำโขงเลยลูกนะคะ นะคะ ต่อมานะคะภาพสุดท้ายแล้วอาณาจักรสุดท้ายแล้วนะคะก็คือภาพพระธาตุหริภุญชัยซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดลำพูนเป็นของแคว้นหริภุญชัยนะคะเอาละครบทั้ง7แคว้น7อาณาจักรแล้วนักเรียนไปเลือกเลยนะคะว่านักเรียนสนใจแคว้นใดนะคะอันไหนวาดง่ายที่สุดนั่นแหละนะคะครูโชรู้นะคะเมื่อนักเรียนได้สิ่งที่นักเรียนสนใจมาแล้วนักเรียนใส่ลงกระดาษ A4 หรือในสมุดได้เลยนะคะวาดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามและเขียนบรรยายนะคะเขียนบรรยายมานะคะเน้นให้ภาพนี้เวลาเราถ่ายลงคลิปนี่เห็นนะคะมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงเนาะนะคะแต่ลองทำดูปกติแล้วเราจะมารายงานหน้าห้องนะคะแต่ครั้งนี้เราจะใช้วิธีการนะคะให้มันเข้ากับยุคสถานการณ์ปัจจุบันนะคะให้นักเรียนรายงานผ่านคลิปวิดีโอผ่านหน้าจอมือถือของนักเรียนนั่นเองนะคะอัดเป็นคลิปสั้นๆไม่ต้องพูดเยอะนะคะแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรมาจากห้องอะไรวันนี้นำภาพอะไรมาเสนอนะคะเป็นของแคว้นใดมีความสำคัญอย่างไรนะคะตั้งอยู่ที่ไหนศูนย์กลางคือที่ไหนลุ่มแม่น้ำอะไรเอาแบบสั้นๆกระชับนะคะ ประมาณ2นาทีพอนะคะแล้วจากนั้นส่งคลิปมานะคะครูโชจะรอชื่นชมผลงานของนักเรียนทุกคนอยู่นะคะสู้ๆค่ะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ